ตัวอะไรอะตัวอะไรอะ ไม่ต้องบอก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 เดี๋ยวกูไปเซฟเองไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
ไม่บอก
แค่บอก
เดี๋ยวไม่
ระดับมาบอกระดับมาว่าเคยเจอบ่อยปะ
อ่าชาติหนึ่งเจอที
ชาติหนึ่งเจอทีด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้ก็ชาติหนึ่งเจอที
ชาติหนึ่งเจอที
ถ้าเล่นแบบถ้าเล่นไม่เป็นแบบ อื้อหืออย่างกากไอ้เหี้ยถ้าเล่นไม่เป็นอ่ะ
เดอะทวินเหรอ
ไม่ไม่ไม่มีหลายตัวอยู่
เออหลายตัวอยู่อะไอ้เหี้ย
ตัว basic อะตัว basic เลยตัวแค่นั้น
แท็ปเปอร์
โอ้โหด่านนี้แม่งชอบเลยไอ้เหี้ย
แท็ปเปอร์
ไม่รู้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 อ่ะระวังมองพื้นไว้ดีๆไอ้เหี้ย
นี่ไงแท็ปเปอร์กูบอกแล้วไอ้น้องมีแท็บกลางเองเปล่าแท็บแดง
ลอย แล้วกูเจอ
โบ๊ะขาขาด
แล้วกูเจอแล้วกูเจอมันไงไอ้เดินเร็วจังวะ
กูปั่นอยู่ตรงประตูทางออกเลยตอนนี้ หน้าเคาน์เตอร์ หน้าแคชเชียร์
หลง ไปไหนวะน่ะ
อ้าว
มันหลง
อ้าว
อะไร
อ้าวทางไหนแล้วนี่
ไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยหลงจะมาทางกูก็ไม่ได้นะ
หาย
นี่ไงใครอ่ะใครโดนหรือใครปลด
เดินปลดมันปลด
โอเค โอเคเกือบระเบิดโอเค
อยู่กลางแมปอะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาหากูแล้ว ไม่ว่ะไม่สนใจเลยไม่สนใจอะไรแถบตัวเอง ตามแถบตัวเองอย่างเดียว
เฮ้ยกูเห็นแวบๆ
มาหากูเฉยเฮีย
เฮ้ยอย่ามาทางนี้ดิ
เออไม่มาไม่มาไม่มา
เฮ้ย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 มันตีตูดมึง
กูยอมเจ็บยอมเจ็บยอมเจ็บ เจอกูอยู่กูนะอยู่กูนะ
ไอ้เหี้ยกูจะเสร็จไหมเนี่ยคืนนี้
กูวนยับวนยับวนยับตั้นวนยับ
ไปแล้วกูเสร็จละกูไปละกูไปละกูไม่อยู่ละกูไปละ
กูโดดกลับโดดกลับ
กูเองน้องขอกดตีนหน่อย มาดิ
เฮ้ยเอ๊ะกูล้มล้มเอ้ย เฮ้ยจะเดินติดเลยตัดเลย
กูช่วยไม่ได้กูช่วยไม่ได้นะเว้ยกูช่วยไม่ได้กูอยู่ไกลมาก มันไปทางไหนบอกกูด้วย
ไม่เห็นไม่เห็นโอ้โหกำแพงขนาดนี้ ไม่อยู่ตรงกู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  โซนนี้ไม่ใช่โซนแล้วเรียกเป้าแล้วไอ้สัส มันวนอยู่ตรงกูเลยอะ แบบมองหาตลอดไอ้เหี้ย
เฮ้ยระเบิดไอ้เหี้ยขอโทษขอโทษ
ไปสอนหมดแล้วตอนเนี้ยถ้าไม่ช่วย
กูจะไม่เฟสสองฟรี
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่มีทาง
กูขอเสี่ยงหน่อยแล้วกัน
ไม่มีทางไอ้เหี้ยโอ้โห
มันเสี่ยงได้เสี่ยงได้มันจะไปสองแล้ว
ฮันแน่ฮันแน่ เจอกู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 
เห็นนะไอ้เหี้ยเห็นได้ไงวะ กูดี ไอ้เหี้ยอย่างเกรียนเล่นใหม่ช่วยใช่
ฮัลโหล
ไม่กล้าตีด้วย
ฮัลโหล
ก็เข้าประมาณ ดึงหลังแล้ว
ไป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 
กูบล็อกได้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 
โอ้เพื่อนเหยียบเทพไอ้เหี้ย
บล็อกได้บล็อกได้
เพื่อนเหยียบเทพ
เอาเพื่อนดีกว่า
เห็นไหม
ฮิวหน่อยตั้น
เห็นไหม
เฮ้ยเดี๋ยวมันนี่ก่อน
กูอยู่ข้างใน โหกูไป
เขาไล่เฉยเชี่ยเขาไล่เฉยเลย
กูอยากจะเชื่อ
อะไรวะไล่เฉย
มาทางนี้ไอ้น้องพี่เอง
อะไรวะ
เอาหลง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  เฮ้ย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 กระโดดแบบไม่มีก็ เอ้า
ตัวใครอะ
มันหลงกูได้ยังไง ไอ้เหี้ยนี่ใครวะเนี่ย
กูเนี่ยไอ้เหี้ย ยืนกลับไปเฝ้าเชื้อไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่หลงได้ไงวะ มันอยู่ไหนวะ อ๋อกูโดนแคบไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โห เหี้ยดังเป๊ะ
หลัวไอ้เหี้ย คุย
โอ้โห แล้วใครจะช่วยได้ครับ
เฮ้ยมันไม่อุ้มกูมันไม่อุ้มกู
เหี้ยละไม่อุ้มอ่ะไอ้เหี้ยละ
มันกลางแถบมันกลางแถบตรงไม้อย่าเดินมานะอย่าเดินมาตรงไม้นะ
บอกได้ตรงไหน
ตรงไม้เลยตรงไม้เลยตรงไม้เลย
กู
มันไม่อุ้มกูอ่ะมันรอตายไอ้เหี้ยเนี่ยจบแล้วชีวิต มานี่มานี่อย่าไปนู้นอย่าไปนู้นมานี่มานี่อ่ะกูเอ้ย
ไม่มึงผ่านมาเดี๋ยว
เอ้ยอย่ามันมามันเห็นมึง เอ้ยไม่เห็นไม่เห็น
ทันทั่วทันทั่วทันทั่ว
เฮ้ยรอ เดี๋ยวกูบอกเฮ้ยมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาไปที่เดิมไปที่เดิมไปที่เดิม
กูเห็นมุมนี้
เฮ้ยไม่ดีอย่าใจเย็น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  ไอ้เหี้ย กูไปอ่ะกูไปอ่ะประเด็นกูไปแล้วกูไปแล้ว
เดี๋ยว
กูไปแล้ว ไอ้เหี้ยมันไม่เอาอ่ะ กูไปหากล่องก่อน
เดี๋ยวกูเองถ้ามันโง่อ่ะมันจะเหยียบทับตัวเองแล้วก็ปล่อยกู เฮ้ยฉลาดอยู่ไอ้เหี้ยฉลาดอยู่
โอ้กูนี่มึงไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันอ้อมไม่ใช่ฉลาดอยู่แล้วเนี่ย ตาย
ลาก่อย see you again เราจะจำนาย รอออกท่อดีกว่า เจอเพื่อนอ่ะมันเจอเพื่อนอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยกดผิดออกไปเฉย
กูเองไงน้อง กูเอง ครึ่งหลอด50 เปอร์กับอีก2เครื่องเชื่อกูต้องทำได้มึงเชื่อกู เฮ้ยกูมีโทเทมบูนนี่ว่ะกูมีบูนกูมีบูนกูไม่เจอโทเทม มันวางแถบแค่ไม่กี่แถบเองมั้ง ที่กูเห็นแค่แถบเดียว ที่เหลือคือไม่วางเลย ปล่อย ไปสิครับรอเฮียอะไรเหลือเครื่องเดียวเหลือเครื่องเดียวเท่านั้น โทเทมมันจะอยู่ไหนบ้างวะ
โทเทมตามมุมอ่ะ
กูเจอมันนี่แหละไอ้เหี้ยกูเจอกล้องแล้วเชีย กูวิ่งสวนกระแสกูวิ่งสวนกระแสมันไม่เจอกู กูขอย้อนกลับเปิดกล่องหน่อยแล้วกันนะกูต้องการกล่อง ชิบหายละ ชิบหายละชิบหายละ ชิบหายละของแท้อันนี้ของแท้อันนี้ของจริงไอ้น้องอันนี้ของจริง กูรอไปไงประเด็นอะไอ้เหี้ยกูไปแล้ว เพื่อนเปิดตูให้ไวๆด่วนๆเดี๋ยวกูจูให้แบบ 300% เดี๋ยวกูจูให้แบบ 300% เลยน้องเฮ้ยมันไม่เอามันไปตรงประตู กูไปละไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
ปั่นครบยัง
ครบแล้ว เพื่อนโดนแทบเพื่อนโดนแทบ เฮ้ยเพื่อนหลุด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 กูไปเปิดประตูด้วยว่ะกูไม่สนละ ใคร มันไปหาเพื่อนแล้วตอนเนี้ยกูชิวๆละกูชนะแล้วเว้ย กูวินละ โอ้โห โอ้โหกูไม่เห็นแถบได้ยังไง
อะไร
โอ้โห
เหยียบแทบ ไอ้
ดังป๊อกเลยดังป๊อกเลย
เหี้ย
ไม่หลุดด้วยสี่ครั้ง ห้าครั้ง หลุดเถอะ
หลุดยากไอ้เหี้ยแทบหลุดยาก
เฮ้ยเฮีย กูเปิดประตูตรงนี้ทำคุยเลยอะเดินดิ ชิบหายละชิบหายละชิบหายละ กูจ้า อ้ากูตาย มาจำสแกก็
ร้อย
เฮ้ยเพื่อนจะช่วยกู กูไม่อยากจะเชื่อไอ้เหี้ยเพื่อนจะช่วยกูแล้วมันแคมกูนะเพื่อนไอ้เหี้ยเนี่ย ช่วยกูเลย ช่วยกูลุกเลยบล็อกกูทีเดียวพอบล็อกให้กูทีเดียวพอเพื่อน บล็อกกูทีเดียวพอ มันน่าจะดักประตูอะตอนเนี้ย ถ้ามันฉลาดจะดักประตูแล้วมันจะได้หนึ่งคน เพื่อนมึงวิ่งหากูเกิน นี่ไงดักประตูกูบอกแล้วดักประตู เอ้าไม่
Hello. Hi.
ดักเหรออยู่หลังกูไอ้เหี้ยกูโดนแทบ เฮ้ย
ตายแถบ
โอ้โห กูเหลือจะเชื่อ องเลียวองเลียว
ไอ้เพื่อนกูเกิดกับมึงเกิดกับมึง
เออกูเกิดกับมึงเหมือนกัน เอ้ยเหี้ยตกใจสัตว์ตกใจเล็กน้อย ชิบหายแล้วกูว่ามันมาละ
เอ้ยเก็บก่อนแล้วกัน
มันมาแล้วมันมาแล้วมึงเก็บทำไมอะ
เก็บเลย
เอาใครมันเอาใครมันเอาใคร เอากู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 
เอามึง
มันเอากู
ไปเลยเหี้ย
ไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว
ถ้าจะเจอกู ไม่รู้ว่าตอนนี้คือ
เอานี่เสือป่าจระเข้ไอ้น้อง ไอ้เหี้ยมันมาเร็ว มันมาเร็วกูไม่บล็อกให้เพื่อนนะกูยิง <laughs>
เอ๊ะเอ๊ะฮิวไม่ได้มั้งไม่ใช่ฮิวดิเอ๊ะ
โอ้โห มุมอัพอับมุมอับจนอับปรีมากเลยตรงนี้
เอ๊ะบล็อกเผาไม่หมดบล็อกไม่ทัน เบียดไว้เพื่อนเบียดไว้
สู้ๆ
อุ๊ยไม่ทัน
เฮ้ยอย่าให้มันมาหากูนะเว้ยกูมุมอับมากเลยนะเว้ย
มีอะไรมั้งมีอะไร เดี๋ยวกูรอ
กูโดนปิดตาตอนนี้กูโดนปิดตาเว้ย หิวเลย หิวเลย
มันไปไหนวะมันกลับไป
โดนไปทีนึงไอ้เหี้ยว่าวไปเดว่าวไปเดว่าวไปเด เฮ้ยมันซ้ำว่ะมันซ้ำมาปั้นให้กูตรงท่านดิ ปั้นกูตรงท่านหินดิ
เครื่องอยู่ไหนวะเพื่อนเพื่อนเอ้า เพื่อนมันวิ่งตามกูมาเนี่ยมันเครื่องอยู่ไหน
เฮ้ยมันไม่เปลี่ยนเป้าหมาย มันไม่เปลี่ยนเป้าหมาย มันจะเอาเพื่อนไอ้ตาย
กูอยู่เนี่ย
มันจะล่อ ยูเดต
หากูได้ไงเนี่ยโยฐานหินโยฐานหินนะไปตามมาแล้วตามกูมาแล้ว ตามกูมาตามกูมา
เอากูอยู่ท่านหินนี่ เอาไอ้เหี้ยมึงเดินมาแบบนี้เอ้ยกูซวยกูดิ
จริงกูนี่
ไม่เห็นกูได้ยังไงไอ้เหี้ย chapter ติดวิญญาณ
กูไม่มีไม้เลยตั้นไม่มีด้วยว่ะ
แล้วมึงเล่นน้ำกวนเลยตรงนั้น
ไม้เยอะ กูไม่มีที่ไหนครับ
แล้วนี่ไม่ได้
เอากูจริงเอากูจริงไอ้ที่เอากูจริง ไม่มีไม้หรอตรงนั้น
จูไปก่อนจูไปก่อนจูไปก่อน chapter ติดวิญญาณตอนเนี้ย
ต้องมันทิ้งว่ะ
ไอ้เหี้ยมันเจอกูละ
เอาใจหมดไอ้เหี้ย
เอา เฮ้ยกูอยู่ตรงไม้กูอยู่ตรงไม้กูอยู่ตรงไม้อยู่ตรงไม้ เอาดิเอาดิโถ่ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่เอาอ่ะไม่อยู่กับกูเลย
ช่วยเลย หิวกูเลย ไม่ต้องแล้วมันมาแล้วแทงหลังไม่มีเด้อ ไม่มีแทงหลังเด้อ
เดี๋ยวเก็บออก
ไม่เอากูอะ
เก็บออกก่อน
มาอยู่ดิมาอยู่กูดิมาอยู่กูดิ
กูมีเทปตอนเนี้ยมีเทปอยู่
ไอ้เหี้ยมันปิดตากูอีกแล้ว
กูเฉย
เอาเหี้ยเอาไอ้เหี้ยเครื่องนี้เสร็จดิแต่ยัง3เครื่องอยู่เลยเนี่ย ไอ้เหี้ยกูเห็นมึงแล้วมึงอยู่ในหออยู่เดินทางนี้ แม่ง
ที่ไหนแล้ว
ภูมิใจ
หาย หายมันหาย
มันวับมันวับเอ้ยจุ่มสามเลยตรงนี้จุ่มสามเลยจุ่มสามเลย กูได้ยินเสียงมันอยู่แถวนี้กูได้ยินเสียงมันอยู่แถวนี้วะ
ไม่มีเสียงวะ ไม่มีเสียง เอาเทปออกดิไอ้เหี้ย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวกลัวไหม
เอ๊ะเดี๋ยวนี้ละปั่นปั่นปั่นดีกว่าว่า
ไม่ต้องกลัว
มองแค่นี้พอ
คนละเฟสสองเฟสด้วยไม่ต้องกลัว
ไม่หมาได้เหี้ยหมา
ไหนอะไหนอะไหนอะ
มองไม่เห็นมันอ่ะ มันไม่มีเสียงหัวใจ
เฮ้ย เฮ้ยกูโดนไปทีหนึ่ง
กูก็ปั่นต่อเอง
กูโดนไปทีหนึ่ง
ลุกไปลุกไปกูปั่นเอง
กูจุกมากไม่ได้กูจุกเยอะไม่ได้หัวใจกูจะเป็นหัวใจ ห้าม
หนูวิ่งกลับไปที่เดิมก็ได้เดี๋ยวกูส่องให้
แบบไม่มีอีโก้ จุกเด็กจุกเด็ก
กูมีไฟฉายไม่ต้องกลัว
จุกเด็ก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 
เอาแต่แล้วมาแต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว
จุกเด็กจุกเด็กกูว่าจุกเด็กจุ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 กไอ้เหี้ยกูเดินติดหอฐานหินพ่อมึงตายเฮ้ยกูเมาหลอนเมาหลอน
เดี๋ยวกูช่วยมึงเอง โดนโดนโดนมึงโดนเตะสั้น
เมาหลอนเมากูหลอนเมากูหลอน เอ้ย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 มาทำไม
อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวกูบอกให้ตั้น
เออสวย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 อย่างนั้นทำสวยมากทำดีละ
แขนแขนจ้าแขนจ้า
ทำดีละทำดีละ
ขึ้นอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยมันเดินไวยังวะมันเดินไวยังวะ
บัตรลัดขึ้นดีที่อ่ะ จุกนานแบบบัตรลัดขึ้นนี่
กูเบไปเลยเบแบบไม่คิดเลยกูอะ กูวิ่งฉีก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 
เพื่อนอยู่ไหน
กูกลัวมากลัวเฮ้ยโดดดิโอ้เพื่อนเพื่อนบังทางเพื่อนบังทางกู ไอ้เหี้ยไม่มีไม้แล้วชิบหายแล้วไม่มีไม้แล้ว ไม่มีไม้แล้วไม่มีไม้แล้วกูล้มแล้วไม่รอดแล้วกูอะ72 <laughs> ไอ้ควายเอ้ย
โอ้
หนุกแล้ววันนี้ หนุกแล้ววันนี้
ยิวกูหน่อยเพื่อน
หนุกแล้ววันนี้กูบอกแล้วว่าหนุกอะวันนี้หนุกวันนี้หนุกวันนี้หนุกไอ้เหี้ยกันหน้าต่าง
ไม่มีใครปั่น ยิวกูทีเพื่อน
ลาก่อย
ยิวหน่อย
ลาก่อยเพ
ยิวหน่อยยิวหน่อย
ลาก่อย
กูจะตายเพื่อน ก็ต่อเองไม่เป็นไรหนังสือต่อเอง
ลาก่อยอะเมื่อกี้กูลาก่อยละ เฮ้ยถ้ามีคนบล็อกให้หลุดนะเมื่อกี้ถ้ามีม้าหลุดเลยแหละมาพยศ
กูบอกเปิดกากไง
ไอเฮมี
มันไปไหนละมึงเห็นไหม
ไอชิปหายแล้วกูตึงตัวเองไปแล้วหนึ่งจุดกลางหน้าอกกูเลย ช่วยด้วยช่วยด้วย
มันอยู่ไหนวะยังไม่เห็นเลย
ช่วยด้วยมามาชูเอาเลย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 มีบูนไม่ได้ใช้บูน
หมาไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้
ชิบหายแล้วกูจะตายกูตาย
เจ็บไปเจ็บไป
กูตายไม่ได้ กูตายไม่ได้ ไว้พบกันใหม่
มันทิ้งเลย
ไว้พบกันใหม่
ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยมันจะเอากูตายเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันแค้นอะไรกูอะมันตีกูอะมันแค้นอะไรกู เพื่อน
ไม่น่าทันมันไม่น่าทัน
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ลงลงไม่น่าทัน
มันแค้นอะไรกูวะ <laughs> มันแค้นอะไรกูอะ
ลง
กูมีอะไรนะแค้น กูถามหน่อย กูมีอะไรนะแค้นเนี่ย
ปั่นโคตรยากอ่ะ
กูมีอะไรนะแค้นเนี่ยกูไม่เข้าใจ ดูดิไอ้เหี้ยแค้นจะยืนแคมป์
ยิงแคม
เฮ้ยหันกูอยากเห็นหน้ามันอะไหนขอดูหน่อย ไอ้เหี้ยเพื่อนมาช่วยละเพื่อนมาช่วยละ
เห็นหน้าต่างมากสุดก็เห็น
ไอ้เหี้ย แค้นจัด ส่องตาส่องตูด
โอ้ไม่ทันเลยเหี้ยเออ
เย็นแม่เอ้ย มึงตายละอันนี้มึงตายของจริง ไอ้เหี้ยโดนดึงหลัง
กูว่าแล้วหนึ่งหลัง กูตายเพื่อนกูตาย
ตัวก็โหดนะไอ้ตัวนี้มันก็โหดดีนะเว้ย